Hello guys what's up dude โอเคฮะผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่านินจาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะก็คือว่าถ้าใครได้ยินเสียงฝนผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คือตอนนี้ฝนตกหนักจนผมแบบ ฟังไม่รู้เลยนะครับ ว่าตอนนี้พูดดังหรือพูดเบานะฮะทุกคนถ้าพูดดังไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ก็คือคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมจะมารีวิวเนตร limited ของซาสึเกะนะฮะทุกคนนี่ Raion Sengoku นะฮะโอกาสออกอยู่ที่1/300นะครับ แล้วก็มีเลเวลอยู่ที่ 600นะครับ ถ้าเลเวลตัน แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะฮะเนตร limited กับเนตรธรรมดานะครับ โอเคนะทุกคนก่อนที่เราจะไปดูรีวิวกันนะครับ เราก็ไปรู้จัก skill กันก่อนดีกว่านะฮะ skill นะครับภาษาอังกฤษผมขอไม่อ่านแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมไม่เก่งภาษาอังกฤษจริงๆนะแบบคือพูดชอบพูดผิดบ่อยๆนะครับ ผมเลยไม่อยากอ่านนะ โอเค skill แรกนะครับ ใช้จักระ 27,000 แล้วก็ cooldown 22 วินะฮะ skill ที่ 3 นะฮะใช้จักระ 20,000 cooldown 18 วิ แล้วก็ skill ที่ 3 นะครับ skill ที่ 3 ใช้จักระอยู่ที่ 22,500 cooldown 22 วินะฮะ แล้วก็เนตรนี้มันดียังไงครับ คือมันสามารถย้ายไปเล่นช่องซ้ายมือได้นะฮะ F G แล้วก็ H นะฮะ คือมันดีอย่างนี้แหละทุกคน ก็เหมือนกันเลยนะครับ ย้ายได้เหมือนกันเลย 2 เนตรนี้ โอเค ไปรีวิวกันเลยดีกว่านะครับ กด M มาปุ๊บ โอเค เรามาเปิดโหมดกันเลยดีกว่านะ เปิดโหมดเลยครับ นี่เช็คก่อนนะว่าเปิดเสียงหรือยัง เปิดแล้ว โอเค โหมดนะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะฮะทุกคน นี่ มันจะมีไฟอยู่ตรงไหล่นะครับ ไฟสีแดงๆครับทุกคน เป็นออร่านะครับ เกาะนี่แตกต่างกับเนตรอันธรรมดานะครับ ใช่ เกาะมาคนละรูปทรงกันเลยนะฮะ ประมาณนี้ครับ ต่อมาครับ stat นะครับ จะบอกจักระอยู่ที่ 2,500 นิน 2,300 หมัด 2,500 แล้วก็เลือด 2,200 นะฮะ โอเค เรามาดูท่ากันนะครับ ท่ากัน <laughs> ว้าว ทุกคนท่ากันก็เหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่ากระดูกของซูซานโอจะเป็นสีแดงนะฮะ นี่นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ท่าวิ่งครับ ท่าวิ่งนะครับ จะหลบ auto นะครับ ทุกคน อันนี้ผมไม่ได้กด X นะครับ เขาจะทำการหลบ auto แบบล็อกลีเลยนะฮะ กด X ครับ ดูท่าหลบนะครับ ท่าหลบก็เป็นการ warp ธรรมดาทั่วไปนะครับ ท่ากันบอกไปแล้ว กระโดดครับ กระโดดสูงนิดนึงนะครับ แต่บินไม่ได้นะครับ บินไม่ได้ วิ่งหลบ auto โอเคมาดูการตีธรรมดาบ้างดีกว่าครับตีธรรมดาครับ ประมาณนี้ครับ ก็เขาจะทำการสับๆนะทุกคน ฟันขวา ขวาซ้ายแล้วก็สับหนึ่งทีนะครับแล้วก็ฟันพร้อมกัน2มือ ประมาณนี้ครับทุกคนตีธรรมดา ประมาณนี้เลย แล้วก็ skill Q นะครับต่อมา skill Q skill Q เป็นการสับนะครับปึ๊บโอ้ 8,000 แล้วก็ 25,000นะครับเขาจะทำการสับมือขวานะครับปึ๊บเห็นไหม skill Q กดได้เรื่อยๆเลยนะครับนี่ทุกคนดูครับ Q แล้วก็ Q แต่ว่ามันจะมี delay อยู่ประมาณ2วินะฮะ Q 1 2 แล้วก็ Q ประมาณนี้ครับ ต่อมานะครับก็คือ skill ของโหมดนะครับ skill Z นะครับทุกคนกดไปเลย นี่ทุกคนครับยิงธนูตูม ก็เหมือนกับเนตรธรรมดาครับแต่ว่า ซูซานโอมันจะเปลี่ยนไปนะครับซูซานโอมันจะเป็นเหมือนเนตรจุติแดงนะฮะทุกคน จุติแดงเหมือนเลยครับ <laughs> คือ ซูซานโอตัวสีแดงคือมันเป็นซูซานโอเดียวกับของเนตรจุติแดงเลยนะครับมันจะมีตัวสีฟ้าแล้วก็เป็นเกาะสีแดงนะฮะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาดู skill 1 2 3กันเลยดีกว่านะครับ skill 1นะครับจะเป็นการดูดศัตรูเข้ามาครับทุกคนดู damage ครับโอ้โห <laughs> damage โคตรแรงดูดเข้ามานะฮะแล้วก็จะทำการเผาด้วยเทวีสุริยานะครับทุกคน <laughs> ประมาณนี้แล้วก็ skill ที่2นะครับ skill ที่2เป็นการเคลื่อนย้ายครับตูม <laughs> โคตรแรงอ่ะทุกคน skill ที่2เขาจะเบิกเนตรขึ้นมานะครับแล้วก็จะทำการคลิกไปที่ศัตรูแล้วมันจะทำการสลับที่กันนะฮะ เฮ้ยทุกคนผมลืมให้ดูคือมันจะไม่มีการเบิกเนตรนะฮะทุกคนสังเกตหรือเปล่า เนตรไม่มีนะครับคืองงมากเลย น่าจะเป็น bug นะฮะโอเคแล้วก็ skill ที่3จะเป็น skill คาถาลวงตานะครับคนที่โดนคาถาลวงตานี้เข้าไปนะครับจะเห็นเราจับคอเขาอยู่นะฮะ ศัตรูก็ไม่สามารถไปไหนได้นะครับคือเขาจะเห็นแบบ เรากำลังล็อกคอเขาอยู่นะฮะทุกคนครับคืออันเนี้ยโหมดอันนี้คือกิน MD น้อยมากครับเพราะว่าผมเปิดโหมดมานานมากแล้วนะ5นาทีได้แล้วนะครับประมาณ 2-3 นาทีแหละแต่ว่า MD ยังเพิ่งกินไปแค่ครึ่งหลอดเองนะฮะโอเคเรามาดู skill Z กันใหม่นะครับ skill Z ครับ เรียกซูซานโอออกมาแล้วก็ยิงธนูครับตูม คือซูซานโอมันเป็นซูซานโอเดียวกับจุติแดงเลยครับทุกคนใช่ โอเคมาดู skill อันใหม่ skill V ครับ ดูดเข้ามาครับตูมดู damage ครับทุกคนโอ้โห skill ที่2ครับเบิกเนตรแล้วก็คลิกไปที่ศัตรู ตูมจะทำการสลับที่กันนะฮะ โอ้โหคนนี้ตายเลยครับทุกคน แล้วก็ skill ที่3ครับคาถาลวงตา ฟึ่ม เห็นไหม คาถาลวงตาครับ ต่อมานะฮะทุกคนผมก็จะทำการเปรียบเทียบเกราะนะครับ แล้วก็ skill นะว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ ทุกคน นี้กด Z เข้ามานะครับปุ๊บ ทุกคนสังเกตเกราะนี้ไว้นะครับ มันจะเป็นเกราะสีแดงๆแบบนี้นะฮะ รูปทรงประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวทุกคนดูเกราะสีม่วงนะครับ ของเนตรธรรมดานะ เดี๋ยวอันนี้นะครับ ผมจะย้ายไปอยู่ฝั่งซ้ายนะครับทุกคน F G แล้วก็ H นะครับ ย้ายไปอยู่ฝั่งซ้ายเลย ก็นี่เลยครับ ประมาณนี้ โอเค เปิดโหมดเนตรธรรมดาขึ้นมาครับปุ๊บ ทุกคนแต่เนตรธรรมดาเขามีการเบิกเนตรนะ แต่ทำไมเนตร limited เนตรไม่เบิกครับ ผมว่าผู้พัฒนาเขาลืมแน่ๆเลยอะ <laughs> ใช่ นี่นะครับทุกคนเกาะไม่เหมือนกันนะฮะ เกาะอันนี้มันจะรูปทรงแบบ เกาะแบบทุกคนดูครับ ใช่ เกาะมันจะรูปทรงแบบอย่างเงี้ย มันจะแบบออกจีนๆหน่อยนะฮะ แล้วก็ท่ากันครับ คนละสีเลย โอเค เรามาดู skill ของเขานะครับ skill VFGS นะฮะ skill แรก นี่ก็เหมือนกันครับ เหมือนกันเลย skill แรกเหมือนกัน skill ที่2ครับ ตอนเบิกเนตรมันจะเป็นสีม่วงนะฮะ แต่ว่า ของเนตร limited มันจะเป็นสีแดงนะฮะ แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับ skill สุดท้าย ปุ๊บ คาถาลวงตาครับก็จะเป็นสีม่วงนะ ใช่ ก็ คือ ลำแสงที่ออกมา มันจะเป็นสีที่มันเป็นสีเนตรของมันเลยนะฮะทุกคน โอเค แล้วเดี๋ยวมาดู skill Z กันนะครับ อันนี้คือ skill Z นะฮะทุกคน นี่ครับ กด Z ไปซูซานโอนะครับ จะเป็นตัวสีม่วง เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> เป็นตัวสีฟ้านะครับ แต่มีเกราะสีม่วง แต่ของเนตร limited อ่ะ จะมีสีฟ้าแต่เป็นเกราะสีแดงนะฮะ stat ก็เท่ากันเลยนะครับ 2,500 2,300 2,500 แล้วก็ 2,200 นะฮะ นี่ครับทุกคนสังเกตครับ เกราะไม่เหมือนกันนะครับ อันนั้นจะปิดที่ปากแล้วก็เบิกเนตรแต่ limited ไม่เบิกเนตรนะครับ ทุกคนผมก็งงมากเลย <laughs> เนี่ยครับเกราะเปรียบเทียบกันก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เลยหน้าหลังครับ ไม่เหมือนกันนะครับ สีแดงจะเท่กว่านะฮะ เพราะว่ามันแบบมันดูแบบคือผมชอบสีแดงมากกว่านั่นแหละ <laughs> แต่ว่ามันไม่เบิกเนตรนะทุกคน ผมว่าผู้พัฒนาลืมแน่ๆครับ <laughs> ประมาณนี้ครับ โอเคครับทุกคนคลิปรีวิวเนตร limited ของซาสึเกะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ